สวัสดีครับเพื่อนๆครับอ้อหัวโตมาแล้วครับ วันนี้ว่างแล้วมาหาช่างชัยแต่ดัง สวัสดีครับช่างชัยครับ
ครับผม ว่าไงครับ
คันนี้ติดอะไรครับ
อ๋อติดตั้งแต่ชุดมือสองครับ
ชุดมือสอง กี่บาทครับ
อยากรู้ใช่ไหม
ราคาเท่าไหร่บอกได้
ทักแชท add ไลน์มาเลย
<laughs> add ไลน์ไปที่สมชายภาษาอังกฤษนะครับ SOMCHAI 349
ครับ โอเค
เดี๋ยวขึ้นให้ข้างล่างนะครับ
ครับผม
อยากรู้ราคา add ไลน์มาถามนะราคาโคตรถูก
จัดทำตามงบ
ตามงบด้วยนะ เดี๋ยวพาไปมุดดูชายเขาทำอะไรกัน ไปพร้อมมุดยัง
นี่ดูทีเด็ดทีเด็ด อันนี้เขาเรียก solenoid นะ
อะไรวะ
solenoid
นี่ทำไมตัวเล็กงั้นนะ
โอเค
โอ้แอร์แท็กใช่ไหม
แต่ง ของแท้ของแท
ของแท้
้
คันนี้ไม่มีระบบเบรกลมนะฮะต้องใส่ถังลมเพิ่มครับ เป็นรถ24โวลต์ใช่ไหม24โวลต์เบรกธรรมดานะครับ นี่ฮะ ถังอยู่ตรงนี้ถังอยู่ตรงนี้ นี่ ปั๊ม
เป็นไง
โชว์หน่อย
ปั๊ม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 
อันนี้ก็ มือสอง
มือสอง
ของ ญี่ปุ่นแต่ไทยใช้แล้ว
ได้
อันนี้มีราคาบอกไหมไม่บอก
อ่ะไปบอก
ไม่บอกเหมือนกันนะ
อยาก
อยากรู้
รู้ทักมา
ทักไปที่ไลน์ครับ ดูฮะมุดเข้ามุดออกงี้แหละอ่ะดูจะติดตรงไหนครับ สวยงามเลยนะโอ้โห ทำไมมันจ้าบอย่างงี้ ไม่ต้องไปเจาะรถให้เสีย เยี่ยมโอ้โหแล้วก็ดึงฝั่งนี้ไว้หน่อยก็สวยแล้วครับ สายลมมากันเป็นม้วนเลยครับ ต่อออกจากปั๊มก็ต้องมีวาล์วกันย้อนนะครับ วาล์วกันย้อนหนึ่งตัว ฝนมาครับตอนนี้กำลังลุมครับ เพื่อให้รถเสร็จก่อนฝนตกครับ โอ้ยรถใหม่ป้ายแดงเลยนะฮะเครื่องยังไม่เปื้อนเลยฮะ แต่ซ่อนอยู่ข้างล่างเลยฮะ ไม่ต้องเอาขึ้นข้างบนมันรก บิ๊กบูมทรานครับรถใหม่ๆสวยๆเลยครับ สวยจริงๆครับ ติดแต่ลั่นๆแบบนี้ไว้ก็สนุกสิครับ ฝนมาซะก่อนครับยังไงก็เดี๋ยวทำต่อครับเดี๋ยวลุยต่อ แจ็คต้นเห็นยัง
ตัดสปริงแต่สปริงแป้นแต่
อ๋อมันแข็งไป
ครับ ให้มันนิ่มแหน่จักหน่อย
หมูแป้นแต่ครับตัดสปริงเพื่อให้มันกดง่ายขึ้น
ครับ
สามช่าสะดวกขึ้น
นิ่มๆมันๆ
ไม่จัดให้ได้ทุกสเต็ปทุกระบบเลยเว้ย ตัดทิ้งไปหนึ่งข้อ
แม่นแล้ว
เดิมแต่เดิม เอาแต่เดิมครับ แต่ลมหมดเรียบร้อยคุณชายเเตดังจัดให้